เดี๋ยวแตก
อืมเด็ด
ตามบ้าน
ไม่นะมั้ง นี่คือเมนูอาหารของคุณพระโจ
พอกลับยัง
แล้วแต่ ให้มันเหลืองมันกรอบอ่ะกลับได้เลย อืม พอเราก็พลิกตะหลิวก็ต้องพลิกทางนู้น ไม่ใช่
ตักมาแล้วทิ้งนี้
เออ ทำอะไรครับวันนี้
ทำอะไรนะ
ไข่เจียวหมูสับ
ทำไข่เจียวหมูสับแล้วก็ผัดถั่วใส่กระเทียม
ใครกินบ้างอ่ะ
มีพ่อโจ้พี่มดแล้วก็พลอย มันได้แล้วมั้ง
ยัง
ยัง
เพิ่งจะกลับไป
โอ้จะกลับมาไปเที่ย
อื้อหือโทรศัพท์ก็กระเด็น
อะไร ไปเที่ย ล้างมันซะ
ถามที่แม่อยากกินป่ะ
แม่อยากกินเปล่า
อ่ะเอาละ แม่แม่กินมันนะแกกินเปล่าเลย
กิน
แม่แม่แม่อยากกินเปล่าแม่นงด้วย
นะเก๋ แม่อยากกินแล้วฮะ
บ้านสามหลังในเขตอุทยานแห่งชาติทับลานนะคะหลังจากที่มีการดำเนิน